เป้าหมายของชีวิตของคนเราคืออะไร เราตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ซ้ำซาก จนมันค่อยๆกัดกินพลังเราจากภายใน ดูโลก ดูชีวิตผู้คนผ่านหน้าจอมือถือเล็กๆ เราจะไม่ยอมให้ชีวิตไหล ไถนิ้วไปกับหน้าจอมือถือแบบนี้แน่ๆ การตัดสินใจแบบไม่ให้สมองได้ทันตั้งตัว
ฮัลโหลอ้าย
ได้
ฮัลโหล
อ๋อฮัลโหลว่า
ผลดีเลยล่ะ
อ๋อเนี้ยหายไปไหนตั้งเมินสบายดีสบายดีตั้งตัวไปในห้อง
เออสบายดี ตัวรู้จักม่อนจองก่อ
ม่อนจองม่อนจองที่อยู่แถวก่อยนะกะเอออยากไปอยากไปเฮ้ยดีดีดีอ่ะกำลังอยากไปพอดีเลย
ได้ได้ไปแต่นะ
ณ เวลานั้น
ไปแต่เจ้า
เราได้กดโทร
เออ
แจ้งวันมาเลย
หาเพื่อนคนหนึ่งทันที
โอเคโอเค
และการไม่ได้คาดหวังก็ได้คำตอบแบบไม่คาดคิด หลังจากวางสายปลายทางวันนั้น ก็เป็นการเริ่มต้นการเดินทางของเราในวันนี้ไม่ว่าเราจะมีอะไรที่ค้างคาอยู่ในใจ ยกมันวางไว้ก่อนนะ แล้วมาร่วมเดินทางไปด้วยกันแวะพักรถที่สวนป่าดอยบ่อหลวง หลังจากที่เราขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่ร่วมร้อยกว่ากิโล สามชั่วโมงนะหลังจากนั้นเราจะไปถึงที่พักคืนแรกที่เราได้จองไว้ ที่บ้านสวนกาแฟอมก๋อยโอ้ย นี่แค่ที่พักคืนแรกนะเนี่ย ก็เบาใจไปครึ่งนึงแล้ว ธรรมชาติมากๆเลยอะ เราไม่ได้วางแผนอะไรกันไว้มาก เลย search หาร้านใกล้ๆสำหรับมื้อเย็นของเรา ก่อนที่แสงสุดท้ายของวันนี้จะหมดไป อากาศก็เริ่มเย็นลง และบทสนทนาฉันเพื่อนที่ไม่ได้พบปะกันนานก็เริ่มขึ้น เคล้าเสียงเพลง บรรยากาศริมน้ำยามเย็น บางทีมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดก็คงเทียบไม่ได้กับประสบการณ์พูดคุยเรื่องวันๆกับเพื่อนสมัยเรียนดีๆคนหนึ่งแบบนี้หรอก ข้าวต้มร้อนๆยามเช้าสักถ้วยช่วยแก้หนาวได้ดีเลยทีเดียวล่ะ ก่อนที่เราจะมูฟไปที่หน้าตลาดเทศบาลอมก๋อย ตามนัดหมายที่พี่คนนำกรุ๊ปม่อนจองของเราในวันนี้ได้แจ้งเอาไว้ เอาเข้าแล้ว รองเท้าที่เพื่อนเราได้ไปสอยมาจากโกดังญี่ปุ่น ก็เกิดงอแงขึ้นมาซะงั้น ยังไม่ได้เริ่มเดินทางกันเลย ก่อนที่เราจะขึ้นรถกันแบบงงๆ รีบวุ่นไปหากาวมาติดกัน คิดว่าน่าจะเอาอยู่อยู่นะ
กลางกลาง วัวป่า เอาวัวกันอ่านี่แบบบ้าน ต้องไป เออนี่วัวก็
นั่งพับขางอเข่าเท้าชุมนุม เงียบกริบ เป็นช่วงเดดแอร์ที่เกร็งพอสมควร น่าจะด้วยความหนาว แล้วก็เมารถกันละมั้ง เข้าสู่หมู่บ้านห้วยปูลิง จุดนี้เราสามารถจ้างลูกหาบสำหรับสัมภาระต่างๆที่เราจะเอาขึ้นไป ก่อนที่จะนั่งรถโฟร์วีลแบบชันๆเลยไปต่ออีกสิบกิโลเมตร
We are lighter than the wind. Oh, I need a break. Teach me how to bend. 'Cause right now I'm breaking since
ตอนนี้เราก็เติมพลังข้าวเหนียวห่อใบตองก่อนเริ่มเดินทางเท้ากันก่อน ก้าวย่ำจ้ำไป มองเรื่องระหว่างทางให้เป็นเหมือนประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าใครจะมีเป้าหมายในชีวิตยังไง วันนี้ ตอนนี้พวกเราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ เดินไปให้ถึงยอดดอยม่อนจองให้ได้ เรื่องบางอย่างถ้าเราให้ชื่อมันว่าปัญหา มันก็คือปัญหา ไม่มียารักษาตัวไหนเยียวยามันได้ด้วยการเปลี่ยนมุมมอง ส่วนปัญหาเจ้ารองเท้าเพื่อนตอนเนี้ย ฝากให้ป่าเขาช่วยดูแลก่อนละกันนะ
นี้เราเรียกว่าจุดชมวิว แบบคนคู่
อะไรนะคะ
แบบคนคู่
อะไรคนคู่นะ
คือต้นไม้เนี่ยเป็นต้นเหยียบ
อ๋อเป็นคู่
มันจะมีหินช่อก่อนที่จะขึ้นเนินหมาหอบหรือเนินฮิปฮอปเขาเรียกว่าจุดชมวิว ลานสองขุนน้ำ ก่อนที่จะขึ้น เนินฮิปฮอปหมาหอบนั่นแหละ
เดินที่หอบพูดแล้วแบบว่า
ถึงแล้วล่ะเนินหมาหอบ ด้วยความชันและวิวที่สวยงามข้างบนนี้ ทำเอาใจเราเต้นรัวๆเลยล่ะ ว่าแต่ เรากำลังปีนเขาถูกลูกหรือเปล่านะ แต่ที่รู้ก็คือ ภูเขาไม่ได้มีไว้ให้แบก แต่มีไว้ให้เราปีนป่าย และปัญหาก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่นำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่เสมอ เห็นผาหัวสิงอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเราจะขยับเข้าไปให้ใกล้เป้าหมายวันนี้อีกนิดนึง เป้าหมายฟังดูเหมือนจุดจุดหนึ่งที่เราตั้งมั่นเอาไว้ มองมุ่งเข้าไปอย่างแน่วแน่ จนโลกที่สลับซับซ้อนไม่ได้อยู่ในความสนใจของเราเลย บางคนอาจจะยังไม่มีเป้าหมาย และบางคนอาจจะจริงจังกับมันมากเกินไป แต่คนเราก็ดำเนินชีวิตกันไปแบบนั้น อย่างที่เราไม่รู้ตัว เมื่อไหร่ที่ท้อแท้กับชีวิต สิ่งสวยงามยังมีอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ในวันที่เราเศร้าที่สุดก็ตาม บางทีเราอาจจะไม่ได้ไล่ล่าเงินทองความสำเร็จ แต่เรากำลังไล่ล่าตามหาประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างในหลายแง่มุม เหมือนกับเวลาที่เราว้าวุ่นใจจึงออกตามหาความสงบ สุดท้ายแล้วประสบการณ์ที่ว่านั้นจะน่าพึงพอใจไหม ขึ้นอยู่กับว่ามันให้ความหมายกับชีวิตเราหรือเปล่าใครมันจะไปคิด จากวันก่อนที่โลกใบนั้นของเรามีแต่เรื่องตึงๆ วันนี้ออกมาเดินดูดาวซะงั้น โคตรจะศิลปินน่ะ ในทุกค่ำคืนที่เราเคยนอนใต้แสงไฟสว่างไสว จนเราลืมเงยหน้ามองท้องฟ้ายามราตรี แต่ก็เอาเหอะ ถึงคืนนี้จะมองไม่เห็นดาว แต่เราก็ยังมีพระจันทร์อยู่เป็นเพื่อนกันนะ
I don't wanna fall. Close my eyes, not pretend at all. I don't wanna start every day looking out and up.
เมื่อก่อนใครจะไปคิดว่าตัวเองจะมาทำอะไรแบบนี้ นอนอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ ดู Netflix ดีจะตายไป การได้มาด้วยความสุขทางใจ อาจไม่ได้นำมาด้วยความสบายกายก็ได้นะ แต่ก็อย่างว่าที่นอนอุ่นๆ รอเราอยู่ที่บ้านเสมอ และประสบการณ์ชีวิตก็เช่นกัน งั้นลองออกไปล่าเดือนละครั้ง อยู่บ้านเดือนละยี่สิบหกวัน ก็ฟังดูดีนะว่าไหมได้เวลาเดินเข้าสู่สายหมอก กลับสู่โลกชีวิตจริงแล้วสินะ หลังม่านหมอกอาจจะไม่เหมือนโลกที่เราทุกคนจินตนาการไว้ เราอาจไม่ได้เป็นนักเดินทางที่แข็งแรงที่สุด เราอาจไม่ได้เป็นนักเดินทางที่ถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุด แต่เป็นนักเดินทางในแบบของเรา มันก็ดีแล้ว การนึกย้อนเสียใจเรื่องวันวานก็เป็นการเอาชนะที่ยาก ไม่มียาตัวไหนรักษาแผลเราได้ดีเท่าการบันทึกชัยชนะเล็กๆต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเราเอง สุดท้ายแล้วเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร วันนี้ได้เรียนรู้ว่า เราสนุกกับทุกย่างก้าวระหว่างทางจนไปถึงยอดเขาที่ตั้งใจ เมื่อสำเร็จก็กอดสุขนั้นไว้จนอิ่ม แล้วคนเราก็ค้นหาเป้าหมายใหม่อีกครั้งมาเติมเต็ม เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบันทึกความทรงจำดีๆของเรา ขอบคุณเพื่อนคนนี้และทุกๆคนที่ร่วม เหงาไปด้วยกัน